โอ้ทุกคนโอ้ โอ้โอ้ยอันนี้ก็ได้ครับผมโอ้โห สวัสดีครับนี่อยู่กับ Dek Doy นะครับผมบอย Dek Doy ครับผมโอเคครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่น้องทุกคนไปหาดักหนูนานะครับผมซึ่งหนูนาในแห่งนี้ก็คือหนูนาตรงแถวนี้ครับผมผมมาตรวจดูแถวนี้นะครับผมมีร่องรอยการเดินการหาอาหารของหนูนาอยู่นะครับผมโอเคกับดักที่ผมจะมาใช้ในวันนี้นะครับผมคือกับดักที่หนีบครับผมแตบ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  ถ้าโดนคอทีนี่คือแบบไม่น็อกก็ตายครับผมโอเคเห็นวิธีการตั้งกับดักหรือเซตกับดักของเราแล้วครับผม โอเค แล้วนี่ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับผม แล้วไม้ผมหายไปไหนครับผม ไม้อันนี้เราก็จะเสียบไว้ตรงกลางนะครับผม โอเคครับผมมันก็จะได้แบบนี้นะครับผมโอเคนะครับผมสมมุติว่ามีหนูเดินมามันก็จะมาเหยียบอันนี้แล้วก็เด้งลงนะครับผม ดูนะครับผม โอ้โหโคตรแรงครับผมคือแบบโดนทีนี่ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านพี่น้องทุกคนไปดักเลยนะครับผมผมก็จะหาดักแถวนี้แหละนะครับผมแล้วเรามารอดูกันว่าพรุ่งนี้มันจะได้หนูสักแค่ไหนครับผมหรือว่าผมจะดวงดีหรือผมอาจจะดวงดีหรืออาจจะไม่ได้เลยหรือผมอาจจะได้แบบโอ้โหโชคแบบได้เต็มเลยครับผมพูดเหมือนกับผมรู้อนาคตเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม โอเคผมเจอรูมันครับผม เดี๋ยวผมก็จะดักไว้ตรงนี้ไปหนึ่งอันนะครับผม โอเคผมว่ามันต้องเดินผ่านตรงนี้แน่นอนครับผม โอเคจัดเลยครับผม โอเคผมตอนนี้ผมก็เจออีกหนึ่งอันนะครับผม โอเค <laughs> ผมลืมครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นที่ที่ผมต้องวางอันสุดท้ายแล้วนะครับผม ผมจะขอดักตรงนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามารอดูพรุ่งนี้กันเลยนะครับผมว่าตรงที่ผมดักหนูไว้นะครับผมว่ามันจะได้หนูสักแค่ไหนนะผมหรือว่าอาจจะได้หนูกี่ตัวหรือบางทีผมอาจจะดักพลาดเดี๋ยวพวกเรามารอดูพรุ่งนี้ว่าผมจะได้หนูแค่ไหนหรือจะได้หนูเยอะแค่ไหนนะครับผมไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผมวันนี้ผมก็จะกลับไปพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าผมก็จะตื่นเช้าประมาณหกโมงถึงเจ็ดโมงบางทีอาจจะมีหมอกหรืออาจจะไม่มีหมอกก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูพรุ่งนี้กันเลยครับผม ไป สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับผม วันนี้ก็ผมมีนัดกับท่านผู้ชมด้วยว่าผมต้องไปดูกับดักที่ผมได้ดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับผม ผมได้ดักหนูไว้กับไอ้ที่ว่ากับดัก นี้ครับผม โอเค ตอนเช้านี้ก็เป็นเช้าที่ประมาณหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงแล้วนะครับผมดูก็หมอกก็จะเยอะมากเลยครับผม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนพาไปดูกับดักที่ผมได้ดักไว้เลยนะครับผมว่ามันจะได้หรือว่าได้ผลหรือเปล่าครับผม โอเค เดี๋ยวตามผมมาเลยครับผม โอ้ทุกคนครับผมดูนี่ครับผม โอ้โห โอ้โห นี่ผมก็ได้หนูมาหนึ่งตัวแล้วนะครับผมดู ว้าว อะไรว่าดักผมนี่มันสุดยอดไปเลยครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดอื่นว่ามันจะได้หรือเปล่าครับผมรู้สึกวันนี้ดวงผมมันจะมาครับผมโอเค โอ้ทุกคนครับผมอันนี้นี่ไม่ได้ครับผมดูแล้วอันนี้มันก็พังไปด้วยผมไม่รู้ว่า มีอะไรมาทำร้ายมันหรือว่ามาทำให้มันเสียหายนะผมดู โอ้มันจะพังไปจะแตกไปหมดเลยครับผม น่าจะมีคนมาเหยียบหรือว่าคนมาแกล้งอะไรหรือเปล่าไม่รู้ครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปดูอันอื่นก่อนเลยนะครับผม โอ้โห โอ้ทุกคนโอ้ ดู โอ้ แต้วแต้วแต้วโอ้โห ดู โอ้ดูตามันครับผม ตายแบบยังไม่ได้หลับตาเลยครับผม โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูอันอื่นต่อเลยครับผม โอ้ยอันนี้ก็ได้ครับผมดูโอ้โห ดูอันนี้หูหนูตัวนี้หูมันจะแบนครับผมดู โอ้โห โอเคตอนนี้ผมก็เก็บมา ประมาณสี่อันแล้วนะครับผมเดี๋ยวอีกประมาณสองอันที่ผมต้องไปเก็บว่าอีกสองอันที่เหลือมันจะได้หรือเปล่าครับผมโอเคไปลุ้นกันเลย โอ้ ผมรู้สึกว่าหนูตัวนี้ ดูครับผมหนูตัวนี้มันจะกินน้ำเฮลซ์บลูบอยนะครับผม ดูครับผม โอ้โห อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหน่าจะหวานน่าดูเลยครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมไปดูอีกอันหนึ่งที่เหลือแล้วครับผมคือเหลืออีกอันสุดท้ายแล้วนะครับผมโอเคเอาละผม นี่ผมอันสุดท้ายคือน่าจะได้ครับผมนี่เห็นไหมครับผม
อะไรน่าจะได้
นี่ผมก็ได้หนูมาครับผมด้วยมาประมาณห้าตัวแล้วผมกับไม้หกอันคือเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ประมาณโอ้เยอะอยู่ครับผม หนึ่งหนึ่งต่อห้านะผมเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ครับผมดูครับผม โอ้ตอนนี้ผมก็คุ้มมากแล้วผมผมผมแค่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับผมดูแค่ใช้กับดักแบบจากไม้ไผ่ครับผมแล้วก็มาตับลงมานี่ทีเดียวนี่ตายครับผมโอ้ไม่ได้เดินต่อครับผมหนูบอกเออกูซวยแล้วโอเคครับผม คลิปนี้ผมก็แบบมาดักให้ผู้ชมได้ดูว่าเออ อยากอย่างนี้เนี่ยมันก็ได้เหมือนกันนะผมเพราะทุ่งนานี้มันก็แบบมีหนูเยอะเหมือนกันนะครับผมโอเค เพื่อนๆอยากให้ผมเอาหนูนี่ไปทำอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้กับช่อง Dek Doy เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวมารอดู อี พี หน้าผมจะเอาหนูพวกนี้ไปทำอะไรนะครับผมผมจะเอาไปผัดไปต้มไปแกงกินหรือเอาไปย่างนะครับผมโอเค เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเพราะผมวันนี้ผมต้องแบบ อิ่มท้องแน่ๆเลยครับผมเดี๋ยวผมจะกลับไปแล้วครับผม ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นหวัดแล้วผมเนื่องจากอากาศข้างหลังมันก็เย็นๆแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม อิ่มแล้วเว้ย